ผลออกแล้ว เรามาดู
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะ
เราจะกำลัง สวัสดีค่ะ เรากำลังจะทำอะไรกันคะ
เดี๋ยวจมูกครับ
แหย่จมูก
ค่ะ
กลัวไหมคะ
ไม่กลัวค่ะ
กลัวไหมครับ
ไม่กลัวค่ะ
เฮ้
ขั้นตอนแรกเราต้อง
ย
ไม่กลัว
เขย่า
ค่ะ
น้ำยาให้เข้ากันเขย่าเบาๆ ให้น้ำยาเข้ากัน
อ่า
พับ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 
วันนี้ใครทำก่อนคะ
น้องค่ะ
แหย่จมูกไปไหนกันคะ
ไปโรงเรียน
เพราะ
เรียนค่ะ
เราต้องไปโรงเรียนเราก็เลยต้องตรวจสอบ
อ่ะ โอเคเขย่าแล้ว
ก่อน
อ่ะแล้วใครจะเป็นคนแรก
อ้าวช่วยได้ไหมมาช่วยช่วยช่วยมา
อืม
อ่ะพี่รุธแกะเองเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาว่าไงคะ
อันนี้เขาเขียนว่าพิวเฮีย
ไม่
มาให้ป้าช่วยหน่อยมั่ง
อ่ะอ่านก่อน
ทำไมล่ะคะทำไมน้อง
ให้ป้าช่วยหน่อย
ไม่อยากไป
ไม่อยากไป
แกะ
โรงเรียน
เออ
อืมน้องไปอยากไปลงไหมอยากไปไหมคะ
อยากไปโรงเรียน
เอ้าทำไมอ่ะ
โอ้
ไม่
โอ้โอ้กลัวนอน
กลัวนอน ไม่อยากนอนเหรอคะ
ไม่อยากนอนกับคุณครู
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว
อ่ะ
ไม่เป็นไรยังไม่ไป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 ยังไม่
ยังไม่ไปยังไม่ไปค่ะ
วันนี้ไม่ได้ไปค่ะ
ไปยังไม่
ไม่ได้ไปเนาะ
ไป
พี่รุ่นนั่งนั่งอ่านหนังสือไหม
วันนี้นอนกับใครคืนนี้นอนกับคุณแม่นะคะ
โอเค
โอเค
แล้วน้องอยากได้นิ่มๆด้วยไหมคะ เอานิ่มๆได้ไหมคะ โอเคอ่ามา ตอนนี้เดี๋ยวคนแรก
น้องเป็นกำลังใจให้เฮียนะคะ
อ้าว คนเก่งๆปึ๊บ
แหงนหน้านิดนึงหายใจเข้าออกลึกๆ
อ่านิดเดียว นิดเดียวเอา
แล้วแหงนหน้า
อ่า นิดเดียว อ่า นิดเดียว
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
สอง ไม่เอาไม่เอาไม่เอามือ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 เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ
ไม่เอามือมาปัดครับ
ยิ้มตั้งแต่ยังไม่เข้าเลย
อ่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่ะโอเค
เจ้าอ้วน
เปิดเลยนะ
อ่ะเสร็จแล้วเปิด น้ำยา
อืม
แล้วก็จุ่มไปวนๆสิบรอบหนึ่งสองสาม
สิบรอบ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ เรายังไม่เคยตรวจเลยนะครับ คุณตรวจไปสองรอบแล้วนะครับ
เก้าสิบ แล้วก็บีบ
อ๋อบีบบีบให้
บีบให้
ให้โอ้ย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 ไม่เอาไม่ไม่ชิ่วใส่
เย้ย
อ่า เสร็จแล้วปิดฝา
แล้วก็ อ่ะฝาเอาฝาสั้นมาอันนี้ใช่ปะจุดนี้เนี่ยอ่า
นั่นแหละ อ่า ปิดฝาเพื่อที่จะหยด
อ่าแล้วเดี๋ยวให้คุณแม่หยดสามหยดเดี๋ยวพิรุษหยดเยอะจัดค่อยๆพอแล้วพิรุษฟึ่มลงไปเยอะ
อ่าค่อย พี่รู้ต้องค่อยๆหยดนะ อ่ะ
อ่ะค่อยๆค่อยๆอ่ะ
ต้องค่อยๆหยด
นิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะอย่าเอามือเออเออเออได้ขยบอี
ค่อยๆหยด
ออกไหมเออเออใกล้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเยอะเกินอ่ะ
อ่าหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สามยัง
สามอ่ะครั้งที่สามพออ่ะพอรอรอรอ
มันมันเป็นฟองไหมลูกเออ
เอออ่ะพอ
รอกี่นาทีครับ
รอประมาณสิบห้า
เออสิบห้านาที
สิบห้าโอเค
เดี๋ยวมันจะวิ่งเลยนะครับเดี๋ยวมันจะวิ่งไปครับนี่
เดี๋ยวเรามาดูกัน
พี่รุดขึ้นที่เดี๋ยวนะเน็ต
ดู
แหงนหน้านิดนึง หายใจเข้าออก่ลึกๆ
นี
เออ อ่ะ
อ้าว
หนึ่งเดี๋ยวค่ะแหงนหน้าก่อนค่ะ
อ่ะนิดเดียวไม่เป็นไรอ่ะ
หนึ่ง สองสามหนึ่ง สอง สาม
อ่ะอีกฝั่งหนึ่งไม่เอามือไม่เอามืออ้าว
อ่ะอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
อากาศ
อ่ะ
จ้ากาจีอันนิดเดียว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 
แหงนหน้านะคะหนึ่ง สองสามหนึ่ง
อ่า น้ำยา น้ำยาเอาเขย่าเขย่าน้ำยาเอาเขย่าเขย่าเขย่า
ขยับไปได้
ชอบไหมคะ
แกะ
ชอบ เฮ้ยเด็กอะไรชอบตรวจจมูก โอ้
เบาๆไม่รู้ทำเบาๆช่วยกัน
อ่าช่วยกันค่อยๆ อืม ตอนนี้ยอด ลงที่ตรวจ
สามเม็ด เอ้ยสามหยดนะครับอ่ะ
ทำอยู่แล้ว
ผสมหยดแล้วเหรอ
เมื่อกี้เร็วมากหนึ่งสองสาม
โอเค
เร็วมาก
เดี๋ยวเรารอผลกันนะคะ นี่คืออะไรครับ
ขยะ
ขยะอันตรายเราจะไปทิ้งที่ไหนครับ
ถังขยะถุงแดง
คุโยะ
เราจะมีถังขยะถุงแดงไว้อยู่ครับ
ป๊าวันนี้อูโน่หายแล้วนะ
โอเค โอเคได้เลยค่ะ ผลออกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน เด็กหนึ่งเด็กสองรอดทั้งคู่นะจ๊ะ ไปโรงเรียนได้ เย้
กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้พร้อมด้วยนะครับ